กราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร วันนี้ วันอังคารที่ 10 กันยายน 2567 กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันนะครับ กลุ่มเปราะบางนะครับ เตรียมเฮ รับเงินสด 10,000 บาท แทนดิจิทัลวอลเล็ต ลุ้นครม. 17 กันยายนนี้นะครับ ไฟเขียว ปล่อยฟรีซื้ออะไรที่ร้านใดได้หมด ส่วนที่เหลือรอปีใหม่นะครับ เมื่อวันที่ 9 กันยายนนะครับ นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เปิดเผยถึงโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ตว่ารัฐบาลนะครับ ยืนยันเดินหน้าแน่นอน โดยจะนำเข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมครม.นัดแรกในวันที่ 17 กันยายนนี้ โดยจะเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย เพื่อให้ทุกคนสบายใจ ซึ่งได้ปรับมาให้เงินสดทั้งหมดให้กับคนที่ลงทะเบียนแล้วกว่า 30 ล้านคนนะครับ โดยรอบแรกนะครับ แบ่งเป็นกลุ่มเปราะบางประมาณ 14 ล้านคนก่อน โดยแจกเป็นเงินสด 10,000 บาท โดยใช้งบปี 2567 โดยโอนเข้าบัญชีที่มีอยู่แล้ว และสามารถนำไปใช้ที่ไหนก็ได้ โดยไม่มีการจำกัดร้านค้าและชนิดสินค้าตามเป้าหมายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ เมื่อครม.อนุมัติแล้ว คาดนะครับ สามารถแจกเงินได้ทันทีภายในเดือนกันยายนนี้ และไม่เกินเดือนตุลาคมนะครับ ส่วนที่เหลือกลุ่มคนที่ลงทะเบียนในระบบไปแล้ว และไม่ใช่กลุ่มเปราะบาง รัฐบาลจะแจกเป็นล็อตที่ 2 โดยใช้งบประมาณปี 2568 จะแจกเป็นเงินสด 5,000 บาทก่อนนะครับ ภายในปลายปี 2567 นี้ และส่วนที่เหลืออีก 5,000 บาท หากรัฐบาลวางระบบดิจิทัลได้ทัน อาจจะแจกเป็นเงินดิจิทัลวอลเล็ต แต่หากไม่ทัน อาจจะแจกเป็นเงินสดเช่นกัน คาดจะดำเนินการส่วนที่เหลือได้ในปีหน้า 2568 นะครับ นายภูมิธรรมกล่าวในด้านร้านค้า ได้ย้ำให้กรมการค้าภายใน อย่าละเลยการรวบรวมร้านค้ามารองรับ เพราะเป้าหมายโครงการไม่ได้ต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจเพียงอย่างเดียว แต่ต้องการเตรียมพร้อมประชาชนได้เรียนรู้การเข้าสู่ระบบดิจิทัลด้วย ซึ่งสิ่งที่ทำมาแม้จะมีข้อโต้แย้ง แต่รัฐบาลอดทน เพราะมีเป้าหมายชัดเจน และทำสิ่งที่เป็นประโยชน์กับประชาชนมากที่สุด เป้าหมายโครงการในการกระตุ้นเศรษฐกิจในรอบแรกคาดว่าจะกระตุ้นให้มีเงินสะพัดในระบบได้ประมาณ 140,000 ล้านบาท และเมื่อรวมกลุ่มที่ 2 คาดว่าจะมีเงินหมุนในระบบรอบ 2 ประมาณ 280,000 ถึง 300,000 ล้านบาท โครงการดิจิทัลวอลเล็ตเป็นโครงการสำคัญ เป็นเรื่อง ขออภัยครับ เป็นเรือธงของรัฐบาล ขอยืนยันว่ารัฐบาลจะเดินหน้าแน่นอน แต่อาจจะเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย เพื่อให้ทุกคนสบายใจ ซึ่งได้ปรับมาให้เงินสด 10,000 บาท ทั้งหมดแก่กลุ่มเปราะบาง 14.5 ล้านคน ซึ่งจะใช้ที่ไหนก็ได้ ซื้อสินค้าอะไรก็ได้ ไม่ต้องมีสินค้าต้องห้าม ตามเป้าหมายในการกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่แม้จะเป็นเงินสด แต่ยังช่วยหมุนในระบบเศรษฐกิจ ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดก้อนแรก 140,000 กว่าล้านบาท ลงไปในตลาดก็จะเกิดกำลังซื้อประชาชนแล้ว และจะมีเงินก้อน 2 ลงต่อเนื่องไปอีก 1 ถึง 2 แสนล้านบาท นายภูมิธรรมกล่าวนะครับ ครับ นี่ก็เป็นข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้อง ที่กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟัง และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตาม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ